สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับวิชาวิทยาศาสตร์ชั้นป .6 กับครูชนนะคะ เด็กๆทราบไหมคะว่าวันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรกัน ใช่แล้วค่ะ วันนี้นะคะเราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องการต่อวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายนั่นเองค่ะ เด็กๆคะ แล้วเด็กๆทราบไหมคะ ว่าการต่อวงจรไฟฟ้าเนี่ยคืออะไร และการต่อวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ถ้ายังไม่รู้เราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ เด็กๆ คะ วงจรไฟฟ้าคือ การจ่ายกระแสไฟฟ้าจากแหล่งกำเนิดไฟฟ้า ไปยังตัวนำกระแสไฟฟ้า ผ่านไปยังเครื่องใช้ไฟฟ้า จากนั้นไหลย้อนกลับสู่แหล่งกำเนิดไฟฟ้า นั่นเองค่ะ เราเรียกว่าการต่อวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายค่ะ เด็กๆ คะ วงจรไฟฟ้าอย่างง่ายประกอบไปด้วย 1. แหล่งกำเนิดไฟฟ้า คือแหล่งจ่ายกระแสไฟฟ้า ซึ่งประกอบไปด้วยแบตเตอรี่ และถ่านไฟฉายนั่นเองค่ะ 2. สายไฟคือวัสดุหรือวัตถุที่ยอมให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่านไปได้นั่นเองค่ะ 3. เครื่องใช้ไฟฟ้าหรือโหลด จะเปลี่ยนพลังงานรูปแบบไฟฟ้าให้เป็นพลังงานรูปแบบต่างๆ เพื่ออำนวยความสะดวกในชีวิตประจำวันของเรานั่นเองค่ะ ต่อไปเรามารู้จักวิธีการต่อวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายกันค่ะ แต่ก่อนที่เด็กๆ จะไปรู้จักวิธีการต่อวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายนั้น เด็กๆ ต้องรู้จักอุปกรณ์กันก่อนค่ะ ซึ่งประกอบไปด้วย 1. หลอดไฟค่ะ 2. ถ่านหรือแบตเตอรี่ และ 3. สายไฟค่ะ เราจะใช้กัน 2 เส้นนะคะ เด็กๆ คะ เมื่อเรารู้จักอุปกรณ์การต่อวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายแล้ว เราจะมาเริ่มการต่อวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายกันเลยค่ะ
ใช้สายไฟเส้นที่ 1 ต่อเข้ากับขั้วบวกของถ่านแบตเตอรี่นะคะ จากนั้นอีกด้านหนึ่งต่อเข้ากับหลอดไฟค่ะ ต่อไปนะคะ ใช้สายไฟเส้นที่ 2 ต่อเข้ากับขั้วลบค่ะ ส่วนอีกด้านหนึ่งต่อเข้ากับหลอดไฟค่ะ
เด็กๆ คะ เมื่อเราต่อวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายเสร็จแล้ว ให้เด็กๆ สังเกตที่หลอดไฟนะคะ ถ้าเราต่อวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายได้ถูกต้อง หลอดไฟก็จะสว่างขึ้นมาค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ การต่อวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายไม่ยากเลยใช่ไหมคะ แล้วเด็กๆ รู้ไหมคะว่าการต่อวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายเนี่ยมีกี่ประเภท ถ้ายังไม่รู้เราไปดูกันเลยค่ะ
วงจรไฟฟ้าแบ่งออกเป็น 2 ประเภท คือ 1. วงจรไฟฟ้าปิด คือกระแสไฟฟ้าไหลได้ครบวงจร เครื่องใช้ไฟฟ้าสามารถทำงานได้ สังเกตตรงลูกศรสีแดง เป็นการแสดงทิศทางไหลของกระแสไฟฟ้าค่ะ 2. วงจรไฟฟ้าเปิด คือ กระแสไฟฟ้าไหลไม่ครบวงจร เครื่องใช้ไฟฟ้าไม่ทำงานค่ะ
เอาละค่ะเด็กๆ ต่อไปเราไปดูการต่อเซลล์ไฟฟ้ากันนะคะ ซึ่งเซลล์ไฟฟ้าคือแหล่งกำเนิดไฟฟ้า หรือแหล่งจ่ายไฟฟ้าที่ใช้ในรูปแบบปฏิกิริยาเคมี ทำให้เกิดกระแสไฟฟ้าขึ้นมาได้ ไปดูวิธีกันเลยค่ะ
การต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบอนุกรม คือ การนำเซลล์ไฟฟ้าหลาย ๆ เซลล์มาเรียงต่อกันเพียงแถวเดียว ทำให้กระแสไฟฟ้าเดินไปในทิศทางเดียว โดยให้ขั้วบวกของเซลล์ไฟฟ้าเซลล์หนึ่งต่อกับขั้วลบของเซลล์ไฟฟ้าเซลล์หนึ่งเรียงกันไปเรื่อย ๆ ทำให้พลังงานไฟฟ้าในวงจรมากขึ้น เมื่อต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบอนุกรมมากเท่าไหร่ หลอดไฟก็จะสว่างมากเท่านั้นค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ การต่อวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เด็กๆ อย่าลืมทบทวนความรู้ แล้วกลับมาพบกับครูชนใหม่ในคาบหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย